สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ทริปนี้ผมจะพาทุกคนมาล่องเรือ ท่ามกลางบรรยากาศที่สุดฟิน โดยมีจุดไฮไลท์ที่ชื่อว่าถ้ำเขาจูบกัน ไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือชมทุ่งเกาะไผ่แคมปิ้ง ในเขตของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาล่องเรือกันครับ โดยจะมีค่าล่องเรือลำละ หกร้อย บาท กับค่าธรรมเนียมอุทยานคนละ สี่สิบ บาท เมื่อชำระครบแล้วก็สวมเสื้อชูชีพกันเลย โอเค เรือมารับแล้ว เราไปขึ้นเรือกันเลยครับ เรือแล่นออกมาได้สักระยะหนึ่ง คนเรือจะหยุดเรือ ดับเครื่อง แล้วเริ่มให้ข้อมูลความรู้ตามจุดต่างๆที่ล่องผ่านครับ
เลยบัวแตกชาเมื่อฝนมาเมื่อเดือนกันยา ทีนี้บัวก็เลยแตกชา ตามปกติแล้วก็ฝนมาก็เดือนหกนี่ฝนต้องมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ปีนี้ปีที่ผ่านมานี่ฝนมาช้า เลยก็น้ำแห้งไป
อ๋อ
พอน้ำแห้งไปก็ฟ้าจะนำฟ้าจะมาก็พอดีบัวตายหมด
อ๋อ
อ่าแล้วก็ถึงจะแตกใหม่ถึงจะเริ่มแตกใหม่เพราะเขาทำนาปี นาก็หลอนาก็ต้องทำนาด้วยน้ำฝนนะครับ สมัยก่อนหนึ่ง แล้วก็ทีเนี้ยมีอยู่ปีหนึ่งครับหนูชุ่มเขาก็ ไปจุดธูปบอกพ่อปู่พ่อปู่ก็ให้เอาหินที่เนี้ยไปวางในนาข้าว พอวางในนาข้าวหนูก็ไม่รบกวนข้าวครับ พอเขาเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็เอาหินมาคืน เขาก็เลยตั้งชื่อเกาะเขาแมวเป็นจุดที่มาแล้วทีเนี้ยคนรอดสามร้อยคนครับที่จริงอะมันเป็นสามร้อยรอด
อื
ไม่ใช่สามร้อยยอดนะครับเป็นสามร้อยรอด
ม
เพราะคนรอดสามร้อยคน มาเพราะว่ามันมารุ่นเดียวกับที่สำเภาจีน
อืม
ถ้าพูดถึงนะอ่า
อืม
เพราะมันมีเกาะอะไรอีก ผมก็จำไม่ได้ <laughs> ที่ว่าเกาะหมวกเกาะอะไรเขาเขาเห็นเขาพูดนะ แล้วก็ใจว่าเขาตะบองไล่นี่มันก็จะมีขนมจีนถึงหน้า ขนมจีนนี่คือเหมือนกับไอ้เนี่ย ขนมจีนไอ้ที่ว่าเป็นเส้น สีไอ้นั่นเขาว่ากินได้ด้วย ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ อ่าเกาะตะบองไล่อะที่ว่าขนมจีนถึงเวลาหน้าที่ว่าเขามีงานแต่งไอ้ที่ว่าฉีกลูกสาวที่ว่าฟางมาเกาะนมสาวนะ นะ เห็นเขาว่าแบบขันมากมาไหลไหลที่เกิน มีลูกสาวคนเดียวเลยก็เลยไอ้นั่นอ่ะ โมโห ตาบองไล่โมโห อ่าเห็นเขาเล่าเล่าต่อกันมานะ
ผมให้ทุกท่านฟังคำบรรยายจากคุณลุงชาญชัย คนเรือของเราแบบเสียงสดในฟิล์มเลยนะครับ สรุปใจความได้ว่า คุณลุงเล่าถึงตำนานเขาสามร้อยยอด โดยมีที่มาจากคำว่าสามร้อยลอด รวมถึงที่มาของชื่อเกาะเขาแมว ที่เชื่อมโยงกับที่เที่ยวหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นเขาตาม่องล่ายและเขาล้อหมวกเป็นต้นนะครับ ถือว่าคุณลุงชาญชัยให้ข้อมูลความรู้ได้อย่างละเอียดครบถ้วนเลยทีเดียว ซึ่งปกติผมจะมีคำถามมากมาย แต่รอบนี้แทบจะหมดคำถามเลยครับ เพราะคุณลุงให้คำตอบดักทางไว้หมดแล้ว ตบมือให้เลยครับคุณลุงสำหรับเสื้อชูชีพจะต้องสวมไว้ตลอด อนุโลมให้ถอดได้เฉพาะตอนถ่ายรูปเท่านั้นครับและเนื่องจากเรือลำหนึ่งจะนั่งได้สี่คน เวลาสลับกันเดินมาถ่ายรูปตรงหัวเรือ ต้องใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะครับเรือจะล่องมาสุดทางที่วัดพุทธอุทยานธรรมสถานถ้ำเกาะไผ่ บริเวณนี้คุณลุงจะดับเครื่องยนต์ให้เราได้ผ่อนคลายกับธรรมชาติ ก่อนที่จะล่องเรือกลับทางเดิม เพื่อไปยังจุดไฮไลท์ครับมีนักท่องเที่ยวล่องเรือสวนทางมาอยู่ตลอดไม่ขาดสายเลยครับ ในที่สุดเราก็ล่องเรือมาจนถึงจุดไฮไลท์ครับ
เรียกตะข่าย อ่าถึงเวลานั่นเขาก็มา เขาว่างเสร็จเขาก็จะมานอนคุยกันอะไรต่ออะไรแบบเพื่อนฝูงอะมากันหลายๆลำพันมองเห็นตะไคร้ อ่าอยู่ตรงนี้นะอ่าเหมือนภูเขาตรงนี้ว่ามันอยู่หลายที่ มันสามารถติดต่อเชื่อมกันได้หลายหลายทาง อ่า แล้วก็ ตรงนั้นแหละครับออกข้างไหนก็เป็นเขาจูบกันสีฟ้าสีน้ำเงินนะ แล้วร้องได้หลายเสียงไอ้ตัวเนี้ย คือถ้าว่ามีลูกอ่อนเขาก็จะลองไปอีกเสียงหนึ่ง ปตทมาบ่อย
อืม
ตอนแรกหนึ่งก็บุกเบิกแบบว่าเข้ามาบุกเบิกเขาไม่ให้วิ่งเส้นนู้นนะ เส้นตามลำโขงอ่ะถือไปผังขันโบกุ้งเขาเขาโวยวายเอาเลยผมก็ ทุบที่ทำทางนี่แหละครับ
ตอนนี้เรากำลังจะล่องเรือเข้าไปในถ้ำเขาจูบกันแล้วครับ ภาพที่คุณลุงถ่ายให้ในถ้ำได้มาตามนี้เลยครับ หลังจากเก็บภาพจนเต็มอิ่ม ผมล่องเรือกลับด้วยความอิ่มเอมใจ ที่นี่ได้ให้บรรยากาศเสมือนช่วงเวลาที่ผมเคยล่องเรือสุดประทับใจที่เมืองนิงบิ่ง มรดกโลกของประเทศเวียดนาม ผมขอยกที่นี่ให้เป็นนิงบิ่งแห่งเมืองไทยเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ